ฝากเพลงนี้ช่วยไปบอกเธอที ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองก็พอมี มีไม่พอหรือไม่รู้จักความพอดี ติดที่จนหรือหน้าตาไม่ค่อยดี อย่ามาให้ความหวังถ้าเธอรู้ว่าฉันต้องการอยากพบกับเธอในฝันหรือไม่ก็ยามวิกาลอยากบอกกับเธอแค่นั้นถึงเธอจะไม่ต้องการและคงไม่มีวันนั้นฝันที่ฉันต้องการคิดถึงเธอโดยไม่เจตนาอยากจะทักไปอยู่ตลอดเวลาเธอเป็นรอยยิ้มเป็นเหมือนดอกกัญชาให้เธอเป็นควีนส่วนฉันนั้นเป็นราชาความรู้สึกที่ให้ไปแทบจะหมดมานาถ้าเธอไม่ชอบแค่ให้เธอบอกกันมาฉันจะหยุดเพ้อไปต่างๆนานาแล้วอย่ามาชอบกันเพราะว่าเวทนาความรู้สึกครั้งนี้แม่งโคตรอึดอัดต้องจัดการความรู้สึกเหมือนผมเจอศึกหนักคิดถึงเธอในเวลาดึกจัดรู้สึกดีแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตัดมันน้ำเน่าเหมือนละครช่องเจ็ดมีกี่ครั้งความรู้สึกที่ต้องเก็บโดนครั้งนี้ความรู้สึกไม่ค่อยเจ็บกับความรักที่ไม่โคตรจะซีเข็ดฝากเพลงนี้ช่วยไปบอกเธอที ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองก็พอมี มีไม่พอหรือไม่รู้จักความพอดี ติดที่จนหรือหน้าตาไม่ค่อยดี อย่ามาให้ความหวังถ้าเธอรู้ว่าฉันต้องการอยากพบกับเธอในฝันหรือไม่ก็ยามวิกาลอยากบอกกับเธอแค่นั้นถึงเธอจะไม่ต้องการและคงไม่มีวันนั้นฝันที่ฉันต้องการมีคำหนึ่งที่อยากให้เธอฟังผมหลงเธอแล้วจากทุกอย่างที่เธอทำไม่อยากจะพูดมากแต่มีความหมายทุกๆคำความรักครั้งนี้อยากใช้กับเธอจังความรักมันโคตรที่จะประหลาดหาซื้อไม่ได้จากที่ตลาดความรู้สึกมากมายไม่มีที่จะฝากมันจะติดตัวติดเป็นตาบาปผมแรปอยู่นะผมไม่ได้ร้องและก็หัวใจผมไม่ได้ร้อนเพลงไม่ได้สักแต่งแค่ให้คล้องคือจริงๆไม่อยากเป็นแค่พี่น้องถ้าความรักเป็นเหมือนนิทานความรักครั้งนี้จะอยู่เป็นตำนานมันจะคงอยู่อยู่ตลอดกาลจะไม่เลือนหายกลายเป็นวันวานโยฝากเพลงนี้ช่วยไปบอกเธอที ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองก็พอมี มีไม่พอหรือไม่รู้จักความพอดี ติดที่จนหรือหน้าตาไม่ค่อยดี อย่ามาให้ความหวังถ้าเธอรู้ว่าฉันต้องการอยากพบกับเธอในฝันหรือไม่ก็ยามวิกาลอยากบอกกับเธอแค่นั้นถึงเธอจะไม่ต้องการและคงไม่มีวันนั้น ฝันที่ฉันต้องการ ฝากเพลงนี้ช่วยไปบอกเธอที ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองก็พอมี